ก็โอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณท่านด้วยครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยา water breathing นะครับ หรือยาหายใจในน้ำนั่นเองนะครับ โอเค มากันเลยครับ โอเค ที่เราต้องมีก็คือ สิ่งที่เราต้องมีก็คือนะครับ นี่ครับ น้ำยา3อันนะครับ แล้วก็ ปลาปลากระเป้านะครับ แล้วก็ เนเธอร์วาร์ดนะครับ แล้วก็เอาแบบเป็นยาปลาละกันนะครับ แล้วก็เพิ่มความยาวนานละกันไม่เอายา โอเคนะครับ วิธีการทำก็คือให้เรา ต้องมีน้ำยานะครับ นี่ครับ3ขวดนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ใส่ Nether Wart เข้าไปครับ แล้วก็รอนะครับ เข้ามาก็ออกไม่ได้ ลืมทำปุ่มออก โอเคนะ เดี๋ยวนั่งรอนะครับ เพื่อนเราสักหนึ่งคนนะ ปล่อยมันเดินเล่นนะครับ ปล่อยมันนะ โอเค พอเสร็จแล้วนะ เราก็จะได้แบบนี้มานะ ก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ ให้ใส่ปลาปลากระเป้าไป นะ แล้วก็รอ โอเคนะ ไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็รอ แล้วเราก็จะได้ยา water breathing มาแล้วนะครับ หยิบมาสักอันหนึ่ง ก็แค่3นาทีนะครับ แล้วเรา ให้ใส่ redstone เข้าไปครับ แล้วก็รอนะครับ โอเคครับ รอแป๊บนึง โอเคนะ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ ยา water breathing มาแล้วนะครับ แบบ 8 นาทีนะครับ ถ้าเกิดปกติเราในน้ำเราจะหายใจแบบนี้นะครับ มันก็จะลดไปนะ พอเรากินยา water breathing นะครับ มันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์อย่างนี้นะ 7 นาที เห็นไหมครับ มันจะลดช้านะครับ หรือว่าไม่ลดเลยนะ ทีนี้เรามีเวลาที่จะสำรวจใต้น้ำได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นในคอมก็จะสามารถไปสำรวจปราสาทใต้น้ำได้นะครับ อันนี้จะเป็น Minecraft ใน PC นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดผมทำแบบปลาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทำแบบปลาให้ดูนะครับ แบบปลา โอเค สักครู่นะครับจะเสร็จแล้วรอกัน พอเราได้แบบปลามาแล้วนะครับ เวลามันก็จะลดนะ ลดมา2นาทีนะครับ ก็คือ6นาทีนั่นเองนะครับ มันจะได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ โอเค นะครับ ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็โอเคนะผมก็ต้องขอ ตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ